พชร์ อานนท์เชื่อแตงโมจะไม่เอาไว้แน่ๆระบุชัดภายในกี่วัน จากเหตุการณ์ตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาและเสียชีวิตของแตงโมนิดาในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ประชาชนทั้งประเทศรวมถึงครอบครัวและเพื่อนดาราดังในวงการบันเทิงต่างสงสัยถึงสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตที่ยังต้องพิสูจน์กันอย่างต่อเนื่องล่าสุดพชร์ อานนท์ได้โพสต์อินสตาแกรมถึงประเด็นนี้ไว้ว่าเชื่อเสมอว่าความจริงก็คือความจริงพูดกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมแต่ความไม่จริงคือพูดกี่ครั้งก็ไม่ตรงกันสักครั้งเรื่องนี้มันต้องมีเลสในโคนันทำงานพร้อมทั้งบอกอีกว่าเชื่อว่าถ้าเรื่องแตงโมเป็นจริงอย่างที่ทุกคนคาดเดาแตงโมไม่เอาไว้แน่เพราะนิสัยนางเท่าที่รู้จักมาพอๆกันกับเราภายใน7วันแตงโมไม่เอาไว้แน่ใช่ไหมโมท่ามกลางชาวเน็ตต่างเห็นด้วยเป็นจำนวนมากอย่างคอมเมนต์ที่ว่าใช่ครับพี่ตัวพวกเขาทั้ง5คนรู้ดีว่าทำอะไรอยู่ถ้าที่พูดไม่ใช่ความจริงใน100วันก็ต้องรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเวรกรรมก็จะตามพวกเขาไปขอให้พระลงโทษคนที่ทำชั่วอย่างหนักใช่ค่ะคำแถลงน่าสงสัยสุดๆมันต้องมีอะไรแอบแฝงจริงค่ะพี่ไม่ออกมาพูดว่าแย่แล้วแต่การกระทำพร้อมกับคำพูดที่คนในสังคมรอยิ่งแย่กว่าไม่บริสุทธิ์ใจไม่ว่านะแต่ไม่มีคำพูดขอโทษหรือสำนึกผิดละอายใจต่อการกระทำนั้นเลยเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้มากอย่ามาขอที่ยืนจากสังคมเลยค่ะสาปส่งอย่างเดียว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ